อเมริกาถพะคือตั้งเอชาเีนาครีรันท่านบึงพูนหามืนดินเพอเอรัมเอคำฝากำปาลายลายโยคุณยิวนดาลายลายโยคุณยิวนดา เพิดนิลนุลโซเกโรยังคุมวีคือรีวอแพมเพียงอย่างพาลาโพเมียนโดดูรุมโทพารมเมกามปะกัมปะกัมปะกัมปะกามปะกัมปะกัมปะกัมปะอายะถันถึงชายนาเครี โอ้ความรักเอ่ยไกลเลยหรือจะรู้สิ้นอยู่แดนดินหรือถิ่นสวรรค์ก็ยังมีรักเคียงรักกันเพียงชี่วันถึงพรากจากกันก็ยังคงรักรักละลายจากไปดังสายธารายังกลับมาหวนทวนชว,วนชูชิดเฉย ระจากกันโดยความผูกพันสัมพันธ์สวรรัางขาดเลยแต่ความซาบซึ้งถึงรักมันนักมีนานต้องกลับดังเคย รักโอรักเอ้ยเคยชื่นชมำรักหวานลำคำพันระนาโอรักอยู่แห่งไหนไกลแสนไกลรักกันดังฉันกับเธอโออาริดังความหวังฝังใจฉันอยู่เธอคงรู้รักอยู่เสมอ โอ้เป็นบุญหรือร้ายฉันจิงได้พบเธอบุญหรือกรรมนะเออโออาริดังลาขอลาจากไกลย,ยังรักไม่จาง ดังหนึ่งนางชิดข้างเคียงคู่พนอหากบุญช่วยพาเราไปให้พบฉันคงไม่หลบปรีรอจะไปคู่เคียงหรือเพียงได้ยนชมเจ้าเป็นพอรักกันนอรักเราจะขอมันรักกันนั้นชาติไหนใครหรือห้าม บวงรักคือบ่วงผูกใจโลกนี้จะสดใสาหากได้รักกัน